มาชมกันกับขุนแผนหลวงพ่อกลวยองค์นี้นะ ผงพลายโอ้ย เนื้ออย่างนี้นั้นเขาเรียกว่าเนื้อผงใบลานนะองค์ดำๆนี่เนื้อดินเจ็ดป่าช้านี่ดูไว้เลยนะขุนแผนอย่างนี้เนาะองค์ดำลักษณะนี้ บางที่นั้นจะมีหลังกากหมากด้วยนะขุนแผนหลวงพ่อกวยองค์นี้นั้นโอ้ยเห็นเลขเลยเนาะเหมือนว่าเห็นเลขว่าเป็นแปดห้าอย่างนี้เนาะโอ้ยนี่นี่นี่ถือว่าทุกท่านน่าเจอขุนแผนหลวงพ่อกวยองค์นี้ก็แล้วกันนะเนื้อดำอย่างนี้ นะองค์ต่อไปผมจะหยิบองค์ต่อไปให้ชมกันนะองค์ต่อไปนี้ ขุนแผนหลวงพ่อกลวยเหมือนกันองค์นี้เนาะดินเจ็ดป่าช้าเหมือนกันนะนี่บางทีก็เรียกว่าเนื้อน้ำมันปู่โอ้ยองค์นี้นะองค์นี้สวยงามสวยงามนะมวลสารนั้นมากมายมวลสารนั้นเห็นชัดเจนนะองค์นี้นะนี่ก็เรียกว่าขุนแผนหลวงพ่อกลวยจริงๆเลยอย่างนี้ องค์ต่อไปนะองค์ต่อไปนี้เราให้ดูเราให้เห็นเนาะขุนแผนหลวงพ่อกลวยเหมือนกันองค์นี้โอ้ยถือว่าอ่าสีนั้นเป็นธรรมชาติแน่นอนเนาะพระอย่างนี้ธรรมชาติจริงๆขุนแผนหลวงพ่อกลวยองค์นี้ โอ้โห ยังไงก็มาพบเจอกันที่ไลฟ์สดกันนะ ไลฟ์สดทุกวันโอ้โห นี่องค์นี้องค์นี้นะ คือของหลวงพ่อกลวยนั้นมีอยู่สามองค์ที่เอามาให้ชมกันนะวันนี้ก็ยังไงค่อยไปเจอกันที่ไลฟ์สดกันเนาะทุกวันทุกวันเจอกันนะตรงหน้าปกทุกองค์แน่นอน